ในช่วงวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับทาง Gallup Korea นะครับจัดทำโพลสอบถามผู้ชมเกาหลีนะครับว่าใครคือนักแสดงที่ฉายแสงโดดเด่นที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ของคุณนะครับซึ่งปีนี้ครับมีผู้ชมราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปร่วมลงคะแนนโหวตนะครับอันดับหนึ่งหนีไม่พ้นคนนี้เลยพัคอึนบินนะครับนางเอกหน้าเด็กจากซีรีส์เรื่องอูยองอูทนายอัจฉริยะครับที่นอกจากปีนี้เธอจะโดดเด่นกับการสวมบททนายหญิงออทิสติกแล้ว เรื่องราว feel good สร้างแรงบันดาลใจแถมจบสวยจากผลงานเรื่องนี้ยังสร้างรอยยิ้มและความสุขให้แฟนๆได้เป็นอย่างมากจนได้เสียงโหวตไปถึง สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับต่อเนื่องกันที่คิมฮเยซูนะครับหรือว่าเสด็จแม่แห่งซีรีส์เรื่องใต้ร่มราชินีหรือว่า Under the Queen Umbrella นะครับรวมถึงบทบาทจากซีรีส์กฎหมายอย่าง Juvenile Justice นะครับสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ อย่างล้นหลามเช่นเดียวกันครับมาถึงอันดับที่ สาม ครับนัมกุงมินนะครับชื่อนี้ต้องบอกว่าการันตีเรื่องของความเจ้าบทบาทนะครับหลังจากดุเดือดดราม่ามาคว้าแทซังมา สอง ปีซ้อนแล้ว ปีนี้ครับเขามาในรูปแบบของการป่วน rom-com แล้วก็ปนเศร้าซึ้งในซีรีส์เรื่อง One Dollar Lawyer ครับได้รับคะแนนเสียงโหวตไป สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนในลำดับถัดมาใน สิบ อันดับแรกครับล้วนแต่เป็นนักแสดงจากผลงานที่แฟนๆคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับไม่ว่าจะเป็นโกดูชิมจาก Curtain Call นะครับคว้าอันดับที่ สี่ ครับซงจุงกิครับผมจาก Reborn Rich นี่กำลังทำเรตติ้งถล่มทลายนะครับคว้าอันดับ ห้า ครับนอกจากนี้ครับยังมีชื่อของอีจองแจจาก Squid Game นะครับและหนัง Hunt ที่เขากำกับเรื่องแรกครับรวมถึงฮยอนบินนะครับผมก็ติดโพลเข้ามาด้วยนะครับจากหนังเรื่อง Confidential Assignment ทู นะครับแล้วก็มีซนซอกกูจากซีรีส์เรื่อง My Liberation Note นะครับแล้วก็คิมโกอึนจากซีรีส์เรื่อง Little Women ก็ติดเข้ามาด้วยครับ